Good afternoon สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับเนาะวันนี้เนาะคุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เนาะเป็นแบบฝึกหัดใบงานมีชีวิตเนาะมาฝึกฟังคำศัพท์ กับ ใบงานมีชีวิตเนาะทีนี้วิธีการเข้าใช้งานเนาะ สำหรับใครที่เป็นคอมพิวเตอร์เนาะคอมพิวเตอร์เนาะก็กดเข้าไปเลยเนาะตรงลิงก์ที่คุณครูส่งให้เนาะ ของป.5 วันนี้เป็นเรื่องของสัตว์ทะเลเนาะพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนาะสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์คุณครูจะบอกเนาะวิธีใช้เนาะ วิธีเล่นมันก็จะเหมือนกันเลยเนาะ เป็นตัวนี้เนาะ ทั้งโทรศัพท์ทั้ง คอมพิวเตอร์เนาะจะเหมือนกันเลยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ เมื่อเรากดเข้าไปเนาะมันก็จะมีรูปสัตว์ต่างๆเป็นสัตว์ทะเลแล้วก็จะมีลำโพงเนาะวิธีการเล่นหรือว่าวิธีการทำเนาะ ให้เรามากดตรง ลำโพง เมื่อเรากดไปที่ลำโพงเนาะมันก็จะมีเสียงเนาะเราก็กดฟังเสียงเนาะ
Octopus, octopus, octopus.
กดฟังได้หลายๆรอบเนาะอย่างเช่นข้อแรกเนี่ยเขาอ่านว่า octopus เนาะ octopus เนาะเราออกเสียงตามด้วยเนาะ อาจจะไปทบทวนในใบงานหรือว่าคำศัพท์อันก่อนหน้าก่อนได้เนาะอย่างข้อหนึ่งเนี่ยก็คือ เป็นปลาหมึกเนาะทีนี้เราก็กดเลือกรูปปลาหมึกมันก็จะเป็นสีเหลืองๆเนาะ หนูก็ไล่ฟังไปเรื่อยๆเนาะ5 หัวข้อเนี่ยเนาะเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนาะเราจะตรวจคำตอบได้อย่างไรเนาะว่าเราได้กี่คะแนนเนาะวิธีทำให้หนูมากดตรงสีฟ้าๆนี่ถ้ากดหมดฟังหมดแล้วเนาะ มันก็จะขึ้นว่า finish อย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้ให้เรามากดตรงนี้เนาะเช็ครูปเอื้อนขยายนะ check my answer ก็คือเราจะตรวจคำตอบเนาะทีนี้เมื่อเราตรวจคำตอบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นคะแนนอยู่ข้างบนเนาะ เมื่อเรากดตรวจคะแนนเนาะคะแนนเราก็จะโผล่ตรงนี้เนาะทีนี้ แสดงว่าเราฟังเนาะแล้ว7 ส่วน 10แสดงโอ้เราฟังใช้ได้เนาะใครได้เกิน5ก็โอเคเนาะทีนี้ เราวิธีการส่งงานคุณครูเนาะทำยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูในโทรศัพท์เนาะ ส่วนมากทุกคนจะมีโทรศัพท์เนาะใครมีคอมพิวเตอร์เดี๋ยวทักคุณครูมาเนาะเดี๋ยวคุณครูจะบอกวิธีการ แคปหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้เนาะแต่วันนี้เรามาดูในส่วนของโทรศัพท์ก่อนเนาะ วันแรกอาจจะงงอาจจะยากหน่อยเนาะเดี๋ยววันต่อๆไปก็จะง่ายละ ในส่วนของ มือถือเนาะเมื่อมือถือเนี่ยคุณครูส่งไปให้ใช่ไหม หนูก็กดเข้าไปในลิงก์เนาะ ในไลน์เนี่ยมันในไลน์หรือว่าในแชทเนาะ มันก็จะ เด้งไปหน้าอย่างนี้เนาะ แต่ในมือถือของไลน์เนี่ยมัน จะไม่สามารถฟังเสียงได้เนาะ เรากดฟังเสียง มันจะขึ้นว่าอย่างนี้เนาะ ให้เราทำแบบนี้นะ ให้เรา กดย้อนไปก่อนเนาะ กดย้อนไปก่อน ให้เรา คัดลอกตรงนี้เนาะ กด ปุ่ม คัดลอกเนาะ คัดลอกเนาะ หรือว่าใครตรงเมื่อกี้ใครจะเห็นเนาะ ว่ามาเรากดปุ่ม คัดลอกเสร็จแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเหมือนของครูป่ะเนาะเราจะทดลองกันเนาะให้เราเลือกเปิดตรงนี้นะ มันก็จะเปิดใน Google Chrome เนาะทีนี้ Google Chrome เนี่ยก็จะสามารถฟังได้เนาะในส่วนของ Google Chrome เนาะทีนี้ถ้าใครไม่มี Google Chrome เนาะให้เราไปที่ Play Store เนาะ ให้เราไปที่ Play Store เนาะ Play Store เราโหลดตรงนี้เนาะเวลาเราก็กดโหลดตัวนี้เนาะในนี้คุณครูโหลดมาแล้วเนาะ Google Chrome เนี่ยจะเป็นเว็บที่เข้าเวลาหนูจะดูหนังผ่านเว็บดูอะไรหนูนี้เข้าได้เลยเนาะแต่วันนี้เรามาทำรายงานเนาะหนูก็กดเปิดตรงนี้ เนาะ กดเปิดตรงนี้ทีนี้อันนี้ครูใส่ไว้แล้วเนาะสมมติว่าเราไม่ได้ใส่ใช่ไหม สมมติว่าเราไม่ได้ใส่ สมมติว่าใครมาโผล่ตรงนี้เนาะ ก็ให้เรา กดตรงนี้เนาะ แล้วก็กดวาง เนาะมันก็จะขึ้นมาใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มตรงนี้ ปุ่มลูกศรตรงนี้เนาะ หน้ามันก็จะเด้งมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็กดฟังได้เลยเนาะ เราก็กดฟังแล้วเราก็กดเลือก เนาะ เดี๋ยวลองทำไปก่อนเนาะเดี๋ยวครูทดสอบระบบถ้ามีปัญหายังไงก็แจ้งครูเนาะแล้วทีนี้วิธีการส่งงานเนาะวิธีการส่งงานทำอย่างไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ สำหรับในโทรศัพท์ เนาะ โทรศัพท์เราเนี่ยจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่กับปุ่มเร่งเสียงลดเสียงใช่ไหม เดี๋ยววิธีทำเนาะ โทรศัพท์มือถือเราจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องเนาะ กับปุ่มเร่งเสียงลดเสียงใช่ไหมทีนี้ถ้าเรากดแต่ปุ่ม เร่งเสียงเนาะมันก็จะขึ้น เร่งเสียงมาอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเรากดพร้อมๆกันเนาะปุ่มลดเสียงเนาะกับปุ่มเปิดกับลดเสียง กดพร้อมกันเนาะมันก็จะทำการ แคปหน้าจอโทรศัพท์ไว้เนาะ บางคนอาจจะเป็น ปุ่มเปิดปิดเครื่องกับปุ่ม เร่งเสียงเนาะลองกดดูนะส่วนมากจะเป็นปุ่ม ลดเสียงกับปุ่ม อะไรนะเปิดปิดเครื่องเนาะบางคนอาจจะทำเป็นแล้วแหละ กดพร้อมกันเนาะ เสร็จแล้ววิธีการส่งงานเนาะวิธีการส่งงานเราก็ไปเข้าไปในแชทส่วนตัวของคุณครูเนาะแล้วก็กด ที่รูปภาพที่เราแคปไว้แล้วก็กดส่งเนาะแค่นี้ก็ คุณครูก็จะได้รับแล้วเนาะว่าหนูเข้าไปฟังแล้วก็หนูได้คะแนนแบบนี้แบบนี้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้เป็นการทดลองระบบการใช้ใบงาน Live Worksheet เนาะหรือใบงานที่มีชีวิตเนาะสามารถฟังเสียงโยงเส้นอะไรก็ได้เนาะแล้วก็ไม่ต้องเปลืองกระดาษเลยเนาะช่วยลดโลกร้อนวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเนาะ Have a good day เนาะ ไว้เจอกันบ๊ายบายมีอะไรก็ทักมาถามคุณครูได้เนาะ